สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมวิปอมเปนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการทดลองนะครับ โดยที่ผมจะเอาน้ำกรด แล้วก็เนื้อหมูนะครับ แล้วก็ตับมันนะเดี๋ยวผมจะลองเทลงไปนะครับ ถ้าโดนน้ำกรดแล้วมันจะเป็นยังไงครับ แบบที่เราเห็นกันในหนังใช่ไหมครับว่าเพื่อนๆ ที่เขาเอาน้ำกรดไปสัดหน้ากันแล้วหน้ามันจะไหม้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองกับเนื้อหมูดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ถ้าน้องๆคนไหนที่เห็นคลิปนี้นะครับ อย่าทำตามเด็ดขาดนะครับ น้ำกรดมันอันตรายนะครับ เพื่อนๆ ผมเนี่ยใช้น้ำกรดมา ผมเชี่ยวชาญกับน้ำกรดแล้วนะเพื่อนๆ ซึ่งผมกรีดยางมาก่อนนะเพื่อนๆ ผมเคยใช้น้ำกรดเนี่ยผสมแล้วก็ใส่ในยาง ยางมันจะได้แข็งนะ ย้ำนะเพื่อนๆ อย่าเอาไปทำตามนะ น้องๆ ใครที่ดูอยู่ก็เรียกพ่อแม่มาดูนะ โอเคนะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ <coughs> เนื้อหมูนะครับเพื่อนๆ มีเนื้อหมูก้อนหนึ่งนะ แล้วก็ตับนะครับ อันนี้เป็นตับแต่ว่าตับหมูนะเพื่อนๆ เราจะใช้ตับหมูแล้วก็เนื้อนะครับ โดยเอาน้ำกรดเนี่ยลองราด ลองราดเข้าไปในเนื้อนะเพื่อนๆ ถ้าเนื้อเนี่ยโดนน้ำกรดแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผม นี่นะเพื่อนๆน้ำกรด และนี่ก็คือเนื้อกับตับนะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ลองเทใส่เนื้อหมูแล้วนะ เดี๋ยวลองก็เราก็จะลองกับตับด้วยนะ แล้วเราจะทิ้งไว้สักพักนะครับ แล้วว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ ดูดิเพื่อนๆ ตับมันขยับเลย ดูดิ โอ้ ผมรู้สึกว่าตับมัน เพื่อนๆเห็นเปล่าไม่รู้ ตับมันขยับลงมาปุ๊บเลย มีเสียงด้วยนะเพื่อนๆ น้องๆคนไหนที่ดูอยู่นะ อย่าอย่าทำตามนะเพื่อนๆ ดูดิ เนื้อมันกลายเป็นสี สีอะไร สีขาวแล้วเพื่อนๆ มันเนื้อมันเหมือนจะไหม้นะ ดูกระดาษดิ กระดาษที่โดนตรงเนี้ยมันไหม้นะ ส่วนเนื้อหมูก็ยังไม่ไม่ค่อยเป็นไรนะ ส่วนตับนี้เห็นชัดแจ๋วเลยนะเพื่อนๆ ดูดิ น้ำกรดนะครับ เดี๋ยวใช้น้ำกรดนี้ เดี๋ยวผมจะลองใส่เข้าไปเพิ่มนะเพื่อนๆ ว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ ดูดิเพื่อนๆ มันมีควันลุกเลยนะ นี่ มันมีเสียงด้วย เดี๋ยวลองฟัง ลองฟังเสียงดูนะ โอ้ ดูดิเพื่อนๆ ดูดิ มันมีควันลุกนะ เห็นควันไหม ดูดิ มันอันตรายนะดูดิเพื่อนๆ เนื้อมันดำเลยนะ มันไหม้นะเพื่อนๆ ดูดิ มีควันเลยนะ ดูดู ลอง ดูเนื้อ ลองดูเนื้อหมูดิเพื่อนๆเนื้อหมูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นไรนะแต่รู้สึกว่าตับนี้จะเป็นอะไรมากเลยนะ โดนไม้ไม้นี่ดำเลยครับไม้นี่มันกำลังไหม้นะเพื่อนๆเนี่ย เมื่อกี้นี้เห็นควันลุกเลยนะ ลุกอยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาไม้เขี่ย มันดูนะว่ามันมันว่าข้างล่างมันเป็นอะไรบ้าง โอ้ดูดิเพื่อนๆดำปี่เลยนะ เวลามันโดนน้ำกรดนะอันนี้น้ำกรดนะเพื่อนๆเวลาที่มันโดนหน้าแล้วมัน ที่หน้าเขาไหม้กันนะครับที่เราเคยเห็นในหนังกันนะ นี่แหละน้ำกรดนี่แหละเพื่อนๆดูดิ โอ้ อันนี้มันไม่ค่อยเป็นไรนะเนื้อนี่ไม่ค่อยเป็นไร รู้สึกว่าตับมันจะสุกเลยนะ มันเหมือนจะสุกนะเพื่อนๆดูดิ อืม ดูเนื้อดิ มันก็มีไหม้ๆบ้างนะข้างๆเนี่ยเนื้อมันก็จะไหม้อยู่ตรงนี้ดูดิ มีไหม้อยู่หน่อยเดียว โอ้อันตรายนะเพื่อนๆดูดิ เราจะเอาน้ำกรดเนี่ยลองเทใส่พื้นนะครับเดี๋ยวเทใส่ตรงรากนี่ก่อนนะครับ ดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆ โอ้มันมีเสียงด้วยดูดิมันเกิดฟองนะ มันมีควันด้วยเพื่อนๆเห็นไหม ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงไหม ดูดิ ดูดิมันไหม้เลยนะเพื่อนๆน้ำกรดเนี่ยอันตรายจริงๆนะ เพื่อนๆคนไหนที่ดูอยู่อย่าทำตามเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันมันแรงนะมันไหม้มือนี่ มีสิทธิ์พองได้อะ ไม่ใช่พองหรอกครับมือนี่ไหม้หมดอะ ซึ่งน้ำกรดนี้ผมก็ใช้อยู่ทุกวันนะเพราะว่าผมทำยางอยู่ ทำยางแผ่นนะฮะเราผสมอันนี้ไปหนึ่งขวดก็ น้ำก็ประมาณถังสี่นะ อันนี้สองขวดกับน้ำหนึ่งถังสี่นะเราใช้อยู่ โอเคนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองเทใส่ในน้ำมั่งว่ามันจะเป็นยังไงดูนะ หนึ่งสองสาม โอ้ ดูดิ มันเป็นฟองเลยนะเพื่อนๆโห โคตรแรงเลย เดี๋ยวผมผมจะลองเทใส่ตรงนี้นะเพื่อนๆดูนะ โอ้ ไฟลุกเลย ไม่ใช่ไฟนะควันลุกเลย วะ ดูดิ มันแสบจมูกนะเพื่อนๆ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองแกะ ดูข้างในนี่นะครับว่า มันเป็นยังไง อืมยังได้ยินเสียงแชร์ๆอยู่เลย โอ้ ข้างในนี้รู้สึกว่ามันยัง แดงๆอยู่นะ ดูดิ อืม ข้างนอกนี้สุกหมดแล้วนะเพื่อนๆมันไหม้นะมันร้อน ข้างในยังไม่สุกนะ ดูดิส่วนเนื้อนี่มันไม่เป็นไรนะเพื่อนๆดูดิ อืม ยังน่ากินอยู่เลยเนื้อ มันสุกอยู่ข้างบนนะ ดูดิเพื่อนๆอย่าจับกับมือนะจับกับมือไม่ได้ โอ้ ส่วนเนื้อนี่มันยังไม่เป็นไรนะ ดูกับตับเด นี่ดูตับเดเพื่อนๆ โอ้ ไหม้หมดนะเนี่ย โดนน้ำกรดไหม้เลยนะถ้าโดนผิวเรานี่มีสิทธิ์ไหม้หนังลอกแน่นอนนะ เป็นไงบ้างกับการทดลองนี้ชอบไหมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวต่อไปถ้าผมมีอะไรเดี๋ยวผมก็จะลงไปเรื่อยๆนะผมพยายามจะทำคลิปทุกวันนะเพื่อนๆโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆบ๊ายบาย